ทำอะไรกันเอ่ยพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองไป โอ้ยกินข้าวนอกบ้านจ้ะกินข้าวนอกบ้านกินข้าวนอกบ้านบาร์บีคิวบาร์บีคิวดังไฟมื้อเช้านี้นะคะ ก็เลยบาร์บีคิวเลยจ้ะพี่น้อง
มาของมานั่งลูกมา
นี่ กินข้าวนอกบ้านจ้ะบาร์บีคิวเนื้อบาร์บีคิวหมู เบคอน แล้วก็หมกอะไรนี่ลูก
หมกปลา
มาพ้อกันนี้แล้วเด้อค่ะมื้อนี้กับสาวผู้ไทยเด้อจ้ะ
หมกไข่ปลา
หมกไข่ปลาบ่ลูกบ่ โอ้ยหอมควันไฟเด้เนาะ
ว้าสีสันสวยงามขนาดเลย
เออ
It's very nice เลยมาลูก
เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูพอละตัก
หมกไข่ปลา
โอ้ หั่นเนื้อเลย เนื้อหมู เนื้อมาแต่ไสนี่บ่
นี่ ตู้เย็น
เอาออกมาแล้วไมโครเวฟเหรอ
อืม
เข้าไมโครเวฟแล้วก็นี่เหรอ
ว้า very nice เลยข้าวร้อนๆ
ว้า
หมกไข่ปลาเลย
คัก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 จวดจวดไข่ปลาด้วยไหนเปิดลองดู
ว้า
หมกไข่ปลาร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยป้าดโต ว้าวอันใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
ว้า
หมกไข่ปลาใหญ่ๆเลย
หมกไข่ปลาใส่พริก
ข้าวสวยไม่ได้ข้าวเหนียวจ้ะ ไม่มีข้าวเหนียว
มานั่งเลย
ข้าว สวยๆ
พาลูกกินข้าว
จกเลย
ลูกกินข้าว
กินข้าวจ้ะอ่ะ
นั่งเจอนั่งเลยค่ะ
โอเค อากาศหน้าบ้าน คนน้อยก็มากินข้าวด้วย ผิงไฟผิงไฟพี่น้อง
นั่งแล้วนั่งใกล้เตา
หนาว อากาศหนาว บรรยากาศหลังบ้านหลังบ้านพี่น้องเอ้ยกินข้าวซุ่มแซว เว้าโนโฮมวน กับครอบครัวทัวร์ <laughs> Teeสาวผู้ไทยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะกินข้าว แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะมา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  กินข้าวแซ่บๆนำกันจ้ะ
มาหน่อย
มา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 กินข้าวลูก
เรียกยายสิผมเรียกยายกินข้าวไป
ยายไม่อยู่ยายไปล้างรถเรียบร้อย ไปแล้ว อ้าวยังไม่ไปบ่
เนี่ย ล้างอยู่นี่เนี่ย เรียกยายกินข้าวไป ย่างหมูไปมีปลาร้าบองด้วยไป
ข้าวค่ะมีมาข้าวเหนียวเนาะเพิ่นก็
ไม่ใช่ลุงล้างรถอยู่นี่
หากินข้าวยาย ปลาร้าบอง หมูปิ้ง กินข้าว
ยายลุงมากินข้าว
กินสิลูก
แล้วทำไมแม่ไม่พูดล่ะ
พูดอะไร
กินแล้ว กิน
แม่พูดก็แบบ
กินละแม่กินละแม่กินข้าวละแม่
มาลูก มาจับดิ
กินละแม่
มากินหน่อย
เออกินเลยลูกกินเลยเถอะ
มาลูกมา
กินเลยจ้ะโอเคโอเคแล้วกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบายกินข้าวแล้ว
อืม
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ <laughs> เราจะไปด้วยกันเราจะจับมือไปด้วยกันนะจ้าพี่น้องจ๋าบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาก่อน
see you see you next video นะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับ โอ้
รัก love love love
ครับ
love love นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋าบ๊ายบายบายจ้ากินข้าวแล้วเด้อค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
เร็วเร็ว
พ่อคุณจะจำนวนนี้
อืมอืม
เราจะจำ เราจะ